ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับวันนี้มีตัว 3 ดอก 1 จุดบาเลต M200 DSR SVU ปืนวันหลายเดือนหน้ากาก IC หลายเดือนสมบูรณ์แบบหล่อๆมาแล้วครับผม ช่วงนี้ตัวยึดดอก 3 ดอกบาเลตนี่แม่ง ขายง่ายจริงครับน้องๆสั่งมาเพียบคิว 100,000 คิวได้ 62% ให้จาก 30% หล่อๆครับพอย 140,000ฉายาขาดแค่นี้นะครับผมไม่จำเป็นครับที่เหลือครบหมดนะครับตีไปครบหมดเลยแล้วกัน อาร์คถาวรครับผมนี่ครับอาร์คดำ90 วันครับผม3 เดือน AK บอมครับ item code กระบอกแรก7 7ครับอาร์คอีสปอร์ต1 1 2 3อาร์คแดง15 วันครับ อาร์ค PBIC 2013 134 วัน4 เดือนครับปืนมีรวมว่า8 เดือนแล้วนะครับปืน8 เดือนแล้ว3 7อันนี้9 เดือน10 เดือนตีเป็น10 เดือนครับผม10 เดือนครึ่ง10 เดือน11 เดือน12 เดือนปีกว่าแล้วนะครับอันนี้ก็ปี1 เดือนแล้วตีไปปี1 เดือน OA ถาวรครับผมปี2 เดือน ปี3 เดือนอันนี้เพราะว่านับ ตีไปอย่างละเดือนเลยนะเพราะมันรวมกับอันอื่นที่กระโจนอีกปี3 เดือนปี4 เดือนสไนเขียว VSK อันนี้ปะ ปี4 เดือนนะครับ item rare กระบอกที่2กระบอกที่3กระบอกที่4กระบอกที่5กระบอกที่6ครับ item rare code ปืนโค้ด6กระบอกครับบาเลต M200 VSK D I SVU สไนนี่ครบเลยนะครับ20 บาเลตนี่7 วัน1นี่เลย หล่อๆครับบอกเลยซองเงินครับผม ปืนโค้ด กี่กระบอกวะเนี่ย7 กระบอกครับผมตัวนี้7สายซองสายสไนครบหมดนะครับผมซองเงิน ปืนวันปีกว่าหล่อๆครับตัวนี้ หล่อจริงครับหล่อจริงๆ30นี่ครับของเยอะเลย มาระเบิดมามี่210 วันยังไม่เปิด K400 เอเลียน90 วันยังไม่เปิดครับผมตัวละครครับ นี่ครับหน้ากาก IC 2013 หน้ากากแข่งเทพเหลือ90 วันยังไม่เปิดนะครับ3 เดือน1 เดือนอันนี้อีก2 เดือนหน้ากากบวก4ทั้งนั้นนะครับเนี่ย หน้ากากก็รวมกันเป็น180 วันแล้ว นี่อีก1 เดือนครับมาร์คเซอร์เพน4 วัน3 วัน1 ชิ้น1 วัน1 ชิ้น3 วัน1 ชิ้น1 วัน2 ชิ้น1 วัน7 ชิ้น3 วัน2 ชิ้น1 วัน1 ชิ้น3 วัน2 ชิ้น3 วัน1 ชิ้นครับเกาะ10 1 วัน1 ชิ้น1 วัน4 ชิ้น ตัวหล่อมากครับตัวหล่อมากปืนโค้ด7 กระบอก 7นะถ้าไม่ผิดเนาะน่าจะ7กระบอกเนาะ7กระบอกครับ3ดอก1จุดยศสวยๆปืนวันปีกว่าๆปีกับอีก4เดือน หน้ากากเพียบครับผม หล่อๆเลยครับผมตัวนี้ขายราคาโดนๆฉลองปีใหม่ครับผมต้อนรับปีใหม่ 5,000 โอนหรือ Wallet 2 6,000 ทรูช้าหมดนะครับ 5,000 โอนหรือ Wallet ใครอยากได้ตัวหลักสวยๆปืนโค้ด7กระบอกแนะนำพี่บอกว่าช้าหมดเลยนะครับช้าหมดจริงๆใครเห็นคลิปนี้รีบเอาเลยบอกว่าช้าหมดครับจริงๆ